สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mystery World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้เนี่ยนะครับผมผมได้ไปเจอตัวเลขหนึ่งมาเนี่ยนะครับ น่าสนใจมากๆ แล้วก็อยากจะหยิบยกเรื่องนี้เนี่ยมาเล่าเพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้เข้าใจถึงบริบทถึงสิ่งที่มันเกิดขึ้นมากขึ้นกันละกันนะครับ แล้วก็ จะได้มาช่วยกันหาทางแก้กับปัญหาส่วนรวมที่มันแบบเราทุกคนก็ต้องรับผลกระทบในมันนะเนาะเพราะมันเป็นปัญหาของประเทศไทยที่เราทุกคนเจอแบบเราจะไม่ได้เจอกันทุกคนแต่มันก็เป็นเรื่องส่วนรวมที่มีหลายๆคนเนี่ยโชคร้ายไปเจอละกันนะครับเรื่องราวนี้เนี่ยพูดถึงการยิงกันตายด้วยปืนเนี่ยนะครับผมเฮ้ยถ้าพูดถึงการยิงกันเนี่ยเรามักจะเห็นข่าวที่อเมริกาซะส่วนใหญ่ถูกไหมแบบเออเนี่ยมีเหตุกราดยิงอีกแล้วนะมีการยิงกันอยู่แล้วเพราะว่าในอเมริกาเองเนี่ยถือได้ว่าเป็นประเทศที่คนซื้อปืนกันง่ายมากๆเลยนะครับในไทยเองเนี่ยถามว่าคนธรรมดาซื้อปืนได้ไหมพลเรือนก็ซื้อปืนได้แต่มันก็มีขั้นตอนอยู่ไม่ใช่ว่าจะแบบว่าใครไปซื้อก็ได้ในอเมริกาเนี่ยซื้อง่ายกว่าไทยเยอะนะครับผมถ้าเอาเป็นปืนแบบถูกกฎหมายนะแต่ทีนี้เองเนี่ยในอเมริกาที่เราเห็นว่าแบบเฮ้ยมีคนตายค่อนข้างจะเยอะมากๆเลยอะแต่ถ้ามาเทียบกันจริงๆแล้วเนี่ยนะครับผม ไทยอะเยอะกว่าเป็นไปได้ยังไงวะไม่น่าจะเป็นไปได้ดิอเมริกานี่ปีหนึ่งตายกันเป็นหมื่นคนจากการแบบยิงกันนะครับผมซึ่งถ้ามาดูกันโดยตัวเลขเฉลี่ยเนี่ยนะครับตั้งแต่การเก็บ Data มาตั้งแต่ปี สองพันสิบหก ถึง สองพันยี่สิบ เฉลี่ยปีหนึ่งเนี่ยอเมริกาจะมีคนตายจากปืนน่ะถึง สี่หมื่นหกร้อยยี่สิบ คนเลยแต่การตายจากปืนนี้เนี่ยนะครับผมต้องบอกไว้ก่อนว่ารวมทุกอย่างเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการตายด้วยความประมาทนะครับผมหรือว่าสรุปไม่ได้หรือการยิงกันการยิงด้วยตำรวจยิงเนี่ยการป้องกันตัววิสามัญฆาตกรรมอะไรต่างๆรวมไปถึงการฆาตกรรมด้วยนะครับมันก็เลยมีหลายสาเหตุมากๆไงแต่ถ้ามาดูแค่แบบความรุนแรงของการแบบยิงกันเองเนี่ยคนยิงกันคนฆ่ากันเนี่ยมันก็ไม่ได้สูงถึง สี่หมื่น คนนะครับผมมันก็ลดลงมาโดยข้อมูลในปี สองพันสิบหก เนี่ยได้บอกว่าคนที่ยิงกันตายในอเมริกาเนี่ยนะครับผมใน หนึ่งแสน คนเนี่ยจะเฉลี่ยมีเหตุการณ์เกิดขึ้นอยู่ สามจุดแปดห้า คนครับก็คือใน หนึ่งแสน คนจะมีคนตายจากการถูกยิงเนี่ยประมาณเกือบๆสี่คนครับ สามจุดแปด คนซึ่งอเมริกาอยู่ในอันดับสามนะครับผมเพราะว่าในอันดับหนึ่งเนี่ยคือฟิลิปปินส์ครับอยู่ที่ เจ็ดจุดสี่สอง แต่ในทางกลับกันไทยอยู่ที่สองครับไทยอยู่ สี่จุดสี่ห้า เยอะยิ่งกว่าอเมริกาอีกนะครับผมเท่ากับว่าใน หนึ่งแสน คนเนี่ยคนไทยตายประมาณสี่คนกับอีกเกือบครึ่งคน สี่จุดสี่ห้า คนจากการถูกปืนยิงมันเป็นเรื่องที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นเลยซึ่งเหตุการณ์การตายส่วนใหญ่เนี่ยก็มาจากปืนผิดกฎหมายด้วยเพราะว่าไทยเองเนี่ยไม่ได้ติดในท็อป ยี่สิบห้า ของการที่ผู้คนเนี่ยถือปืนในแบบปืนที่มันถูกกฎหมายด้วยซ้ำนะครับผมถ้าแบบดูกันแบบ per capita นะแต่ไทยเองเนี่ยกลับติดอันดับ สิบสาม นะครับผมของประเทศที่คนเนี่ยถือปืนเยอะที่สุดนะครับอันเนี้ย รวมถึงปืนที่ผิดกฎหมายด้วยก็คือรวมหมดเลยปืนถูกกฎหมายและปืนผิดกฎหมายนะครับผมแซงหน้าอียิปต์แซงหน้าฟิลิปปินส์แซงหน้าอิหร่านไปเลยเท่ากับว่าจริงๆแล้วเนี่ยมีปืนผิดกฎหมายค่อนข้างเยอะเลยนะครับก็เป็นปัญหาในไทยเลยนะที่ต้องแก้กันเพราะถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยก็จะมีคนแบบเป็นผู้เคราะห์ร้ายแบบนี้มากมายและ Data ตรงนี้ก็โชว์ให้เราเห็นเลยว่าจริงๆแล้วเรื่องราวนี้มันไม่ใช่เรื่องราวที่เล่นๆเลยนะครับผมเพราะว่าแน่นอนล่ะมันอาจจะยังไม่ได้เกิดขึ้นกับตัวเราแต่ถ้าวันหนึ่งเราโชคร้ายขึ้นมาล่ะ มันจะสายเกินแก้ไปแล้วหรือเปล่านะครับเพราะกระสุนปืนเนี่ยเวลามันออกจากปากกระบอกแล้วมันไม่สนหรอกคุณเป็นใครถูกไหมไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็ตามเนี่ยถูกปืนยิงเข้าไปอ่ะก็โอกาสรอดก็ยากอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นเองอ่ะก็ช่วยกันร่วมรณรงค์เลยครับผมว่าเออลดความรุนแรงจากปืนหรือว่าหาทางแก้ปัญหาปืนเถื่อนหรือว่าทำกฎหมายเกี่ยวกับปืนอะไรให้มันเข้มงวดมากกว่านี้นะครับตัวผมเองเนี่ยพูดตรงๆว่าเราก็ไม่ได้รู้หรอกว่าวิธีการแก้ไขในเรื่องราวเนี้ยที่มันจะได้ผลจริงๆอ่ะมันจะแก้ยังไงนะครับเพราะผมมองว่าการจะบอกว่าห้ามคนถือปืนเลยเนี่ยมันก็คงไม่ใช่ทางออกที่ดีเพราะว่าไอ้พวกสถิติต่างๆก็โชว์ให้เห็นแล้วว่าคนที่เขามีปืนอย่างถูกกฎหมายเนี่ยไม่ได้ใช้ปืนมาทำอะไรแบบนี้สักเท่าไหร่เลยนะครับผมคือน้อยมากแทบจะไม่มีเลยอ่ะเพราะปืนถูกกฎหมายเวลายิงเลยเนี่ยแน่นอนมันตามตัวได้ถูกปะแต่คนที่แบบยิงกันส่วนใหญ่เนี่ยปืนเถื่อนทั้งนั้นเลยนะครับก็ต้องหาทางมาแก้ปัญหาตรงนี้กันเอาดูก็คลิปนี้เองเนี่ยก็เป็นความรู้แล้วก็มาช่วยรณรงค์เรื่องราวนี้ให้เราแก้ไขปัญหาเพื่อที่เราจะมีประเทศที่ปลอดภัยขึ้นในการที่จะอยู่ด้วยนะครับท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันมาได้เลย
ก่อนจะจากกันในวันนี้เนี่ยนะครับผมผมเองเนี่ยนะครับก็รู้ดีว่าคนที่ชอบดู Mystery World อย่างช่องเราเนี่ยเราก็ต้องชอบหาความรู้อยู่แล้วถูกไหมแล้วทีนี้เองเนี่ยโลกณปัจจุบันเนี่ยนะครับผมมันก็เคลื่อนที่เร็วมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเองก็อยากให้ทุกคนเนี่ยอย่าหยุดที่จะเรียนรู้แล้วก็อย่าหยุดที่จะหา skill ใหม่ๆนะครับผมวันนี้เองเนี่ยก็เลยมีเว็บหนึ่งมาแนะนำนะครับเป็นเว็บคอร์สเรียนออนไลน์ที่เป็นคอร์สเรียนออนไลน์ที่น่าสนใจมากๆนั่นก็คือ Future Skill นั่นเองนะครับผมมีทั้งเรื่องของแบบ Business นะครับอยากหาทำธุรกิจก็มีเรียนเหมือนกันนะครับผมหรือ Creative เนี่ยอยากรู้ตัดต่อวิดีโอเป็นยังไงวาดรูปทำยังไงทำ ทรี ดี ยังไงก็ลองไปดูได้นะครับผมแล้วก็ถ้าอยากเรียนเรื่องการเขียนโค้ดเนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับแล้วก็มีคอร์สฟรีให้ลองเรียนด้วยแต่ถ้าท่านผู้ชมเนี่ยนะครับผมเฮ้ยรู้สึกว่าอยากจัดเลยเนี่ยนะเราก็มีโค้ดมาให้ด้วยนะครับผมเป็นโค้ดลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับสำหรับแพ็กเกจบุฟเฟ่เนี่ยหนึ่งปีคุณจะเรียนกี่คอร์สก็ได้เอาเท่าที่คุณไหวนะครับผมแต่อย่าหักโหมเกินไปไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเราจะ burn out นะครับโดยปกติแล้วเนี่ยเรียนหนึ่งปีนะครับผม เก้าพันเก้าร้อยสี่สิบแปด บาทถ้าใช้โค้ดของเราเนี่ยเหลือเพียง สี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ บาทกับโค้ด เอ เอฟ เอฟ เอ็กซ์ แล้วก็ตามด้วยคำว่า mystery นะครับผม M Y S T E R Y แล้วก็ตามด้วย W นะครับผมใส่เข้าไปเนี่ยนะครับหรือว่ากดที่ลิงก์ด้านล่างอยู่ใน description เลยก็ได้จะได้ไม่ต้องมาใส่เองนะครับแล้วก็มีอันนึงถ้าแบบโอ้ยอยากเรียนแค่บางอันไม่ต้องบุฟเฟ่ก็ได้เนี่ยก็คือโค้ด เอ เอฟ เอฟ เอ็กซ์ M Y S T E R Y W แล้วก็หนึ่งนะครับผมอันนี้สำหรับซื้อคอร์สปกติที่จะซื้อแบบคอร์สใดก็ได้คอร์สหนึ่งเนี่ยมันลดอะไรเท่าไหร่ไม่รู้แต่ถ้าใส่โค้ดนี้ไปด้วยหรือกดตามลิงก์ข้างล่างก็จะลดเพิ่มอีกหนึ่งร้อยเลยนะครับผมก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ